ล่นหอบฮักแม่วางครั้งที่ 3 นะครับ กระผมก็รู้สึกยินดีครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานวิ่ง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการจัดงานในวันนี้นะครับ ก็คงจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ท่านนายอำเภอของเฮานะครับ ตลอดจนกับคณะกรรมการในการจัดงานได้วางไว้ คือกีฬาการวิ่งในวันนี้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องแม่วางเฮานะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญครับ บุญฮักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านครับ ขอกราบขอบคุณครับ
หัวหน้าส่วนราชการ นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่วาง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการจัดงาน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน การเปิดงานวิ่งการกุศล แม่วางมินิมาราธอน 2023 ล่นหอบฮักปีที่ 3 ในวันนี้ ปัจจุบันการส่งเสริมและรักษาสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ การจัดงานวิ่งการกุศลในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอแม่วาง รวมถึงประชาชนทั่วไปในพื้นที่และนอกพื้นที่ ออกกำลังกายด้วยการวิ่งเพื่อสุขภาพ และหารายได้เพื่อนำไปใช้ในการบรรเทาทุกข์ ผู้ประสบภัยพิบัติธรรมชาติ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอแม่วาง และขอขอบคุณทุกภาคส่วนส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอให้การจัดงานวิ่งการกุศลในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ และขอเปิดงานการวิ่งการกุศลแม่วางมินิมาราธอน 2023 ล่นหอบฮักครั้งที่ 3 ณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ
ชนเผ่าอยู่ตรงไหนครับ
เก็บภาพทรงจำดีๆ อันนี้เอาไว้
สาม สอง ยกเข่า กางแขน ยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แขนบน สี่ ห้าแล้ว
วันนี้ได้เพื่อนวิ่งนะครับ ได้สุขภาพ ได้กุศล ได้หลายๆ อย่างครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งแบ่งปันยิ่งมั่งมีนะครับ วันนี้เราก็มาร่วมกันทำกิจกรรม
รัน ล่นหอบฮักครั้งที่ 3 แม่วางมินิมาราธอนของเรา จะเริ่มปล่อยตัว ณ บัดนี้ 5 4 3 2 1 ไปแล้วครับ นักกีฬาฟันรัน นักกีฬาที่วิ่งเร็วที่สุดในแม่วางของเราไปแล้วครับ ขอบคุณแฟนซีสวยๆ นะครับ สำหรับแม่วางมินิมาราธอนล่นหอบฮักครั้งที่ 3 ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน ไปแล้วครับ ปล่อยตัวไปแล้ว สำหรับนักวิ่งฟันรันนะครับ 5.5 กิโลนะครับ แล้วพบกันที่เส้นชัยครับ โชคดีตลอดเส้นทางครับ ชายอันดับ 1 มาแล้วครับ นักวิ่งคนแรกฟันรันมาแล้ว ตบมือต้อนรับด้วยนะครับ แม่วางมินิมาราธอนนะครับ
ครับ แกะสะอึกสะอักนะครับ พักผ่อนเหียกำนะครับ พักผ่อนเหียกำ แล้วก็ไปตังหอประชุม ไปรับประทานอาหารรองท้องไว้ก่อนก็ได้นะครับ รุ่นอายุรวมมาแล้วครับ เหลือแหมประมาณ 900 กว่าคนนะครับ ท่านสมบูรณ์กำลังตามกันเข้ามาแล้วนะครับ ฟันรันหญิงเตรียมตัวนะครับ นะครับ สถิติ 37.25 นะครับ
ขอทางนักวิ่งด้วยครับผม ครับ นักวิ่งกำลังเข้าเส้นชัยนะครับ
เตรียมตัวไว้เลยนะครับ นักวิ่งรุ่นฟันรันหญิงนะครับ
ครับ ท่านที่สองต่อไปเลยครับผม
ครับ
โทษที โทษที แซว แซว <laughs> โอเคเลยครับ รับเสร็จแล้วถ่ายภาพรูปภาพหมู่
เชิญท่านคุณนายมอบเป็นลำดับต่อไปเลยนะครับ ฟันรันชาย แก๊งสนามแดงทีมโค้ชแม็กนะครับ
อ๋อ เด็กโค้ชแม็กเองนี่หว่า ตบมือต้อนรับ โอเวอร์ออยหญิงด้วยนะครับ เด็กอาจารย์แม็กครับ มช. วันนี้รับถ้วยจากคุณนายนะครับผม ครับ ครับผม 20 ชายครับผม สิบตำรวจโทอมรเทพ เวลา 54.3 ขอเชิญอันดับ 5 เลยครับ คุณณัฐพัฒน์ สุขใสนะครับ
ทัพนันนะครับ คุณวราพร ไพคีรีพฤกษา นางสาว ทุกท่านนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ เตรียมตัวเลยนะครับ
ครับ ตี้หื้อเกียรติมามอบรางวัลเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับนักกีฬาของเฮา
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ